สวัสดีครับเพื่อนๆ f อชาว y ยูทู e ทุกท่านวันนี้มาสอบถามตัวเลขลงตาว่าจะบอกให้ซื้อตัวไหนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน6กเนี้เดี๋ยวเราจะไปสอบถามด้วยกันครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ทางช่องให้ด้วยครับผิดถูกไม่ว่ากันครับทำเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม

chấm ư dây đi dù thì mà bếp bếp tại cho bà có mình nó hơi là tình cây lẽ cây dân tàng kì kịp ở tìm mà phương phí phương, phương này mọt tàng <laughs>

លើទឹកពេញនេះនៅវាលើវាលើអង្គិលៗៗតឹកស្វិតទុំនៅក្នុងមើតអនុហើយបាទជីបយយទឹកបាញ់អ oi អ oi វាធ្លាក់នឹងដីវាមិនធ្លាក់បាទវេគប់ក្នុងដើមនោះហែបាទអពុយរត់តោកតោកគេមិនធ្លាក់ចេញពីនោះអានណា กาหนึง่งมันกาซูนไห้กาซูนกอกาหนึง่งมันกาซูนเวลาตะกาหนึ่งไงครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องให้ด้วยครับปิดทุกไม่ว่ากันทำเพื่อเป็นแนวทางในการสู้สลรกินแบ่งรัฐบาล